วันคือจะยืนแล้วตรงเนี้ยแล้วก็ถ่ายวิดีโอ ว่าแบบแต่งหน้าทำผมอะไรอยู่เงี้ยทุกวันเลยอะตื่นมาตอนเช้า เอาง่ายๆเลยนะเจี๊ยบจะยืนออกกำลังกายตรงนี้ คือเจี๊ยบก็จะแบบสมมติถ้าเจี๊ยบมีเวลาน้อยเจี๊ยบก็จะทำแบบ squat อะไรเงี้ยสิบยี่สิบทีอยู่เงี้ยคือจะมีความรู้สึกว่าออกกำลังกายเราออกที่ไหนก็ได้ถูกป่ะที่แคบๆที่เล็กๆแต่ว่าเรามีท่าที่เราแบบที่เราออกได้ก็จะยืนออกกำลังกายอยู่เงี้ยแล้วก็พอเสร็จปุ๊บเจี๊ยบก็จะมายืนแต่งหน้า บางทีเจี๊ยบก็วิดพื้นไปด้วยนะระหว่างแต่งหน้าก็จะยืนแบบวิดพื้นอย่างเงี้ย คือจะมีความรู้สึกว่าออกกำลังกายมันทำได้ทุกที่แล้วก็เนี่ยถ่ายวิดีโอไว้ทุกอย่างเพราะว่าเราก็จะมีแฟนๆเฟย์ร้านเฟย์ใช่ไหมเขาก็อยากจะรู้ว่าแบบเราแต่งหน้าอะไรเราใส่เสื้ออะไรอะไรอย่างเงี้ยก็เนี่ยก็จะถ่ายวิดีโอไฟก็จะแบบประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูไฟ มีสีนี้นะคะนี่ นี่ ชอบจังเลยอ่ะขึ้นได้นะคะนี่ลงได้ ฟึ้งอ่ะสุดอ่ะถ่ายวิดีโอวิดีโออะไรก็อยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นอะไรที่แบบเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตก็คือจะแบบสวัสดีค่ะวันนี้เจี๊ยบทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรเงี้ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยแบบ ก็จะยืนคุ้มคลั่งอยู่ตรงนี้ตลอดเวลา เนี่ยดูนะมีมี station เห็นไหมบางทีก็จะมากระจกนี้แบบเป็นเน็ตไอดอล ไปไปไปพาไปออกกำลังกายเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเล่าเรื่อง ท่าออกกำลังกายที่เอ่อหลังจากที่แต่งน่งแต่งหน้าอะไรเรียบร้อยบางทีก็จะใส่เนี่ยเจี๊ยบจะชอบใส่ชุดออกกำลังกายแล้วก็เดินไปเดินมาจะมีคือเจี๊ยบเป็นคนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมหนักมากเพราะว่า เล่นมือถือทั้งวันนี่ในวิธีท่าเล่นมือถือเจี๊ยบนะคือเล่นอย่างนี้นะคะอยู่อย่างเงี้ย มันทำให้ไหล่ตรงเนี้ยของเราอ่ะมันพับตัวเองเป็นไหม คือไหล่มันจะพับอยู่อย่างเงี้ย พี่เบียร์เนี่ยเขาก็เลยเหมือนแบบซื้อเครื่องออกกำลังกายให้หนึ่งอันซึ่งเขาเองก็ใช้เองด้วยเพื่อที่จะทำให้ไหล่ของเรามันอยู่ข้างหลังอะค่ะ ทำแค่วันละสิบนาทีหายปวดหลังเลยแล้วก็ดีมากเดี๋ยวจะพาไปทำโอเคไป น่ารักอะ น่ารักไหม ก่อนที่เจี๊ยบจะไปทำงานนะ เจี๊ยบจะตื่นประมาณ ตัวเจี๊ยบเนี่ยตื่นประมาณแปดโมงเช้า สายไหม <laughs> เจี๊ยบเป็นคนแบบ เป็นคนไม่ตื่นมาส่งลูกไม่ทำอะไรทั้งสิ้น เพราะแบบลูกโตแล้ว พอเราตื่นมาเสร็จปุ๊บอะ เจี๊ยบก็จะต้องมีเวลานั่งกินกาแฟแต่งหน้าอาบน้ำอะไรเรียบร้อย แล้วก็ สิบยี่สิบนาทีออกกำลังกาย แล้วมันเหมือนแบบ มันเหมือนเราได้สองชั่วโมงตอนเช้าของเราเอง มันก็เหมือนแบบให้เวลาตัวเองบ้าง เพราะหลังจากนี้จะไม่มีเวลาของตัวเองแล้ว คือจะเป็นเวลาที่แบบต้องทำอะไรกับมนุษย์เยอะมาก เห็นแบบนี้นะ คนต้องคิดว่าเราแบบ โอ้โห ออกกำลังกายแบบซีเรียสมาก แต่จริงๆคือ เจี๊ยบว่าจะเป็นคนออกกำลังกายเฉพาะเวลามีจุดที่เราด้อยอ่ะ สมมติว่าช่วงนี้ไปแบบไปต่างจังหวัดด้วยกันมาเยอะใช่ไหม แล้วเจี๊ยบแบบกินอาหารเยอะใช่ไหมคะ แล้วแขนห้อย ก็จะมาทำให้แขนหายห้อย ช่วงนี้มีหน้าท้องแต่หน้าท้องมีอยู่แล้ว เพราะว่ากินกาแฟลาเต้ใส่ไอ้กดๆอ่ะน้ำเชื่อมสามกดวันละสองแก้วเท่ากับเจี๊ยบกินน้ำเชื่อมวันละหกกด <laughs> ฉะนั้นตรงนี้ค่ะ จะเป็นคนมีตรงนี้หน้าท้อง แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ยอมไม่ได้คือแขน แล้วก็ตรงนี้ต้องดึง เดี๋ยววันนี้จะพามาดึงแขนแค่สิบนาที โอเคเนาะ สนุก เหมือนพายเรือไหม สามีบอกว่าให้ค้างเอาไว้สามวิ นี้ปึ๊บ ดึง ค้างเอาไว้ นี่ ดึง โอเค ถ้ามีเวลาก็จะวิ่ง จะได้ไม่เกิดฝ้าก็วิ่งในร่มค่ะ วิ่งก็แบบสิบนาที
ฮัลโหลค่ะ
ฟ้าจ๋าว่าไง
ขอสั่งไอ้สายคล้องลูกปัดเพิ่มได้ไหมคะ
ได้เลยหมดแล้วเหรอกี่อันน่ะ แล้วก็บอกเขาว่าขอสายคล้องตรงหน้ากากให้ใหญ่กว่านั้นได้ไหม
เดี๋ยวลองถามนะคะว่าเขามีไหม
จ้ะ ถ้าสมมุติว่าเล็กแล้วเดี๋ยวมันก็ไม่ได้ไง เดี๋ยวมันคล้องหน้ากากไม่ได้ โอเคนะ จ้าจ้ะ
ค่ะ
ก็เวลาแบบก่อนจะวิ่งหรือบางทีวิ่งวิ่งอยู่ก็จะมีงานโทรเข้ามาเพราะว่า สิบโมง <laughs> แล้ว เอ่อมันก็จะแบบเป็น office hour นะคะ มันก็จะเปิดแล้วอ่ะ ก็จะมีงานมีอะไรโทรเข้ามาตลอดเวลาระหว่างที่เราแบบใช้ชีวิตอย่างเงี้ยก็โอเค ก็สนุกดีเพราะว่า ชอบทำงานค่ะ ต้องมีเวลาของตัวเองบ้าง งานเข้าตลอดเวลา <laughs> ระหว่างวิ่ง ต้องไปดู โอเค กลับไปทำงานกัน เปลี่ยนชุดนะคะ เดี๋ยวไปทำงานเพราะที่ตอนนี้วันนี้มีไลฟ์ สิ่งที่ทำให้พี่เบียร์พอใจมากที่สุดในการใช้ชีวิตคู่คือการที่ เจี๊ยบมาออกกำลังกาย สิบถึงยี่สิบ นาทีเนี่ย เขาจะแบบถือว่าเราได้ ไม่ว่าเราจะเป็นแม่ที่เก่ง ทำงานเก่ง ทำอะไรเก่งไม่รู้ แต่ถ้ามาส่งการบ้านเนี้ย ถือว่าเก่งสุด คือเขาบอกว่า เขารู้ว่าเราทำงานได้ เขารู้ว่าเราทำอะไรได้ เขาอยากให้เราออกกำลังกายอ่ะ คือนี่ถ้าเจี๊ยบถ่ายรูปไปให้ดูเมื่อกี้นะ เท่านี้โอ้ยรักมาก ดีมากทุกอย่าง เจี๊ยบก็แบบ โอเค งั้นเพราะฉะนั้นก็เขาก็คงอยากให้เราดูแลตัวเอง นี่เราจะถ่ายรูปแบบนี้ให้ดูตอนเช้า ถ่ายรูปแบบนี้ เนี่ย ว่าเราออกกำลังกายเนี่ย โอ้ดีมาก รักมาก งงมาก เช้ามาก็จะต้องมาเลือกรองเท้า เข้าไหม นี่รักสุด ทุกทุกสิ่งล้วนเข้ากับชุดนะคะ ก็เจี๊ยบก็จะเอาแบบรองเท้าที่เข้ากับชุดอย่างเงี้ย ขึ้นรถติดไปสามคู่ประมาณ ประมาณว่ามีแบบรองเท้าผ้าใบรองเท้านู่นรองเท้านี่เป็นคนแบบชอบนั่งมองรองเท้าแล้วก็เลือกเอ้ยเดี๋ยวจะลงอ่ะบางทีสมมติถ้าแบบไปเดินเล่นในที่ที่ไม่ต้องส้นสูงก็ต้องมีผ้าใบไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยรองเท้าแตะอะไรต้องมีอยู่ในรถสี่ห้าคู่ เฮ้ รู้สิรู้สิแล้วอยู่ตรงไหนแล้ว
อยู่ซอยยี่สิบสี่แล้วครับ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ ไปออฟฟิศนะคะ ก็ออฟฟิศอยู่ใกล้บ้านมาก แล้วก็เมื่อก่อนตอนแรกออฟฟิศเจี๊ยบไปอยู่ทาวน์อินทาวน์แล้วเหมือนแบบ ก็ไม่ค่อยได้ไปออฟฟิศมาก เพราะว่ากว่าจะไปถึงก็รถติดมากก็เลยย้ายออฟฟิศมาอยู่ตรงสุขุมวิทสี่สิบเก้า ก็เป็นเหมือนโฮมออฟฟิศที่แบบเด็กๆของเจี๊ยบอ่ะเขาจะชอบอยู่ด้วยกัน ก็เลยแบบเจี๊ยบก็เลยทำโฮมออฟฟิศที่มีที่นอนด้วย มีสต็อกด้วย มีห้องทำงานด้วยเพื่อที่จะให้น้องๆเขาแบบสนุกเนาะจริงบางวันก็ไม่ได้แต่งตัวแบบนี้นะ บางวันเจี๊ยบก็ใส่ชุดออกกำลังกาย แล้วก็ เดินอยู่ในออฟฟิศในชุดออกกำลังกายทั้งวันก็กินกาแฟ
เพื่อความมั่นใจ
นี่แก้วที่เท่าไหร่ละ สองแล้ว ถ้าสามแก้วนี่คือมึนแล้ว เข้างานได้นะคะ อร่อยไหมเนี่ย ตรงนี้ให้ตัวเองด้วยเหรอ ไม่ได้ฟ้ามันตัด ก็มาไลฟ์อยู่ที่ Lazada นะคะ ก็ชอบของเจี๊ยบดีมากนะ คือไลฟ์มา สี่ห้า ปีนี่ใจยังเต้นแรงอยู่เลย พูดเก่งไหม ตื่นเต้นนะ
มีคนที่มาดูวิดีโอไม่ซ้ำกันหมื่นสี่หมื่นสี่ร้อยคน
สรุปมาอ๋อสรุป อันนี้คือเขาดูไลฟ์จบเขาอาจจะดูต่อไปแล้วเขาก็ซื้อได้ทั้งวัน แต่โปรโมชั่นเราถึงวันไหนจ๊ะ นะคะ อีกหกวันนะคะ อีกหกวัน โอเค ข้าวของมากมาย โต๊ะทำงานนะคะ ก็จะมีข้าวของนี่ เราก็จะมากินขนม อร่อยนะ แล้วโต๊ะทำงาน ทำงาน เวลาทำงานนะคะ ต้องมีแว่นกรองแสงแบบเนี้ย เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามีคอมพิวเตอร์มีคนมาคุยงานอะไรแสงมันจะแบบรุนแรงมาก หรือถ้ากลัวไม่สวย ทำงานก็ต้องสวยนะคะ <laughs> วันหนึ่งก็คือวุ่นวายมากจริงๆตอนเนี้ย เห็นไหมว่าเพิ่งบ่ายโมงสี่สิบเอ็ดแล้ววุ่นขนาดไหนอะตั้งแต่เช้าตื่นมาก็ต้องส่งงานสามีทำงานอะไรต่ออะไรแล้วก็แบบเนี่ยต้องนั่งทำงาน นี่ยังไม่หมดวันนะคะ แล้วก็ จริงๆต้องเป็นคุณแม่อีกนะ ต้องกลับบ้านไปทำกับข้าวอีก ต้องแบบโอ๊ยต้องดูซีรีส์เกาหลีอีก เป็นงานไหม เมื่อคืนนี้ตอนสามทุ่มยังประชุมละครอยู่เลยอะ
อืม
อุ้ยอุ้ยมีอีกข้างให้ดูอีกข้างหนึ่งตายละเซ็กซี่ ว้าวโน
ว้าว
ถ่ายรูปไปให้นางดูดีกว่า น่ารักดีอะถ่ายรูปไปให้พี่ดูดีกว่า เซ็กซี่
อืม
เจี๊ยบอะจริงๆไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตานะ ถ้าคือด้วยความที่เป็นคนที่แบบผิวสวย สุขภาพดีมาตั้งแต่เด็ก โอ้โห hyper ทุกอย่าง แล้วพอมาถึงจุดหนึ่งวันที่เราแบบ สุขภาพแย่มาก ต้องกินยา ต้องหาหมอ ต้องรักษา มันถึงได้รู้ว่าจริงๆแล้วแบบ เฮ้ย แก้วแหวนเงินทองเนาะ มันไม่ได้มีคุณค่า อ่ะ มีก็ดีนะ มีก็ดี <laughs> มีก็ดี แต่ว่าถ้าเรามีสุขภาพดีที่มั่งคั่งอย่างที่บอกอะ โห มันคือที่สุดของชีวิตนะ พอเราสุขภาพดีเราก็จะแบบวิ่งเล่นกับลูกได้ ดูแลสามีได้เนี่ยดูแลแบบ คนรอบตัวของเราได้ น้องๆที่อยู่ในออฟฟิศเจี๊ยบเนี่ยสมมติ สามสิบ คน คือ สามสิบ ครอบครัวใหญ่นะ คือมันไม่ใช่แค่เขาคนเดียวที่เราดูแล อย่างสมมติอย่างฟ้าอย่างเงี้ยเขามีแม่ มีพ่อ มีน้อง มีแฟน อย่างเอ่อหลายๆคนก็จะมีคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ต่างจังหวัด คือการที่เราเลี้ยงดูเขา สามสิบ คนเนี้ยมันเหมือนกับ หกสิบเจ็ดสิบ คนที่เราดูแล และการที่เราทำผลิตภัณฑ์ที่ดีมันคือกับการที่เราดูแลคนอีกมากมาย มันมากกว่าเงิน เนาะ สุขภาพที่ดีคือแบบที่สุด คือจริงๆอ่ะต้องต้องเล่าให้ฟังก่อนว่า ลาวิชเนี่ยมันเป็นความหรูหราฟุ่มเฟือย เจี๊ยบอยากให้ทุกคนน่ะ หรูหราในด้านสุขภาพมากกว่าการเงิน เอ่อ ถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยคำว่า lavish เนี่ยมันจะเหมือนแบบการที่เรามีแบบข้าวของที่แพงๆมากมาย จริงๆแล้วอ่ะสิ่งเหล่านั้นอ่ะมันไม่ได้มีค่าเท่ากับสุขภาพที่แพง สุขภาพที่แพงสำหรับเจี๊ยบคือสุขภาพที่ดี Lavish for your beautiful life ก็คือการแบบการมีสุขภาพที่ดีจะว่ามันหรูหราที่สุดอะรู้สึกไหม เดี๋ยวนี้เราจะไม่โชว์กันแล้วนะว่าแบบฉันมีเงินเท่าไหร่เธอมีเงินเท่าไหร่เธอสุขภาพดีเท่าไหร่ฉันสุขภาพดีเท่านี้นะอ่าเราอวดกันแบบนี้เนาะเปิดแบรนด์ Lavish มาได้ประมาณสัก ปีหนึ่งเจี๊ยบก็จัดงาน เอ่อ เจี๊ยบเพิ่งเข้าใจความหมายของคำว่า lavish life ตอนที่เราแบบเหมือนพอได้นั่งคุยกับลูกค้าหลายๆคนแล้วเขาบอกว่าแบบ เฮ้ยชีวิตเขาดีขึ้นมากอะชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ดีคืออะไรดีคือแบบตื่นมามีพลังดีคืออะไรดีคือแบบนอนหลับดีคืออะไรดีคือคุณภาพชีวิตดีมันคือแบบ เฮ้ยมันมีความสุขอะมันมีความสุขมันแบบเราได้เห็นเขาเออ เนาะมันมันอิ่มใจมันแบบ มันเป็นผู้คุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายที่แบบมีความสุขกับชีวิตเหมือนเรา